พระสมเด็จวัดระฆัง ยุครัตนโกสินทร์ ยุค ต้นรัตนโกสินทร์ ความเก่าแบบธรรมชาติ เส้นซุ้มติดนี่นะครับ ติดขอบด้านซ้ายเส้นซุ้มติดขอบด้านซ้าย ขอบข้างจะเป็นคล้ายๆตัด ด้วย ตอกครับ การตัดด้วยตอก พระความเก่า เนื้อหาสาระความเก่าของพระนะครับ นี่ด้านข้าง ด้านบน ยุคต้นๆของสมเด็จโต สร้างไว้ ด้านขอบข้าง อันนี้ด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นธรรมชาติธรรมชาติ ธรรมชาติเก่าแบบธรรมชาติ ธรรมชาติครับเนี่ยพระธรรมชาติ เนี่ยครับพระธรรมชาติ ธรรมชาติเก่าๆ องค์นี้ก็เป็น สมเด็จวัดระฆังกันนะครับ เนี่ยธรรมชาติครับเนี่ยเก่าเนี่ยเก่าแบบธรรมชาติเนี่ย พระธรรมชาติ เนี่ยพระธรรมชาติครับ เก่าแบบธรรมชาติ เนี่ยครับเนี่ย ด้านหลัง จะมีรอยแยกรอยอะไร อันนี้ผสม อันนี้จะเป็นผสมผงเกสรนะครับ เนี่ยเก่าเขาเรียกเก่าแบบธรรมชาติ พระเนี่ยส่วนมากจะงอกับคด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  พระคดคดอยู่แล้ว ส่วนมากจะคดไปนะโกงก็เรียกโกง โกง พระนี่โกง ขอบข้างจะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านหน้าเป็นลักษณะนี้ก็เก่าครับเนี่ย ความเก่าของธรรมชาติเนี่ยก็เรียกว่าความเก่าของธรรมชาติครับ อันนี้ พิมพ์เศียรโล้น พิมพ์เศียรโล้นนี่จะมี ลงรักปิดทองนะครับเนี่ยทองครับทองตรงนี้ตรงนี้ทองทองนี่ส่วนมากจะ ลงรักปิดทองไว้ แต่กระทองก็หมดไป ก็เรียกว่าพิมพ์เศียรโล้น เศียรโล้นก็เนี่ยเศียรโล้น เนี่ยพระด้วยธรรมชาติ เนี่ยจะขึ้นแบบธรรมชาติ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 ของพระ เนี่ยครับ ธรรมชาติของพระเป็นลักษณะนี้ เขาเรียกเนื้องอกเนื้องอกเนื้อเดิน พระเนื้อเดินครับพิมพ์ไกเซอร์ ส่วนด้านหลังก็เป็นลักษณะนี้ด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ ด้านข้าง รอยตัดรอยตอก ความยุบเหี่ยวของพระ ย่นเหี่ยวของพระที่ กาลเวลา ของพระสมเด็จ พระมันจะ ส่วนมากมันจะ คดนะครับ พระมันจะคดคด เนี่ยด้านหลัง เนี่ยด้านหลังของพระ นี่มันมนไปหมดแล้วครับ ขอบเขิบมันมนไปหมดแล้วครับ นี่ครับ พิมพ์เศียรโล้นวัดระฆัง สวัสดีครับผม